ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทย พลตำรวจตรีอรรถพร วงศ์ศิริปรีดา ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 1 เปิดเผยหลังการประชุมร่วมกับนายจตุพรพรหมพันธ์พร้อมด้วยคณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยว่าการหารือเป็นที่น่าพอใจทั้งสองฝ่ายโดยจะมีการตั้งจุดคัดกรองก่อนเข้าพื้นที่เพื่อป้องกันเรื่องของอาวุธและสิ่งผิดกฎหมายนอกจากนี้จะมีที่จอดรถสำหรับรถสุขารถพยาบาลรวมถึงต้องมีช่องทางพิเศษสำหรับรถฉุกเฉินไม่ว่าคนจะมามากน้อยขนาดไหนก็ตามโดยในวันนี้ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลจะเข้าแถลงแผนการดำเนินการให้กับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติสำหรับมาตรการเฝ้าระวังกลุ่มผู้ชุมนุมก็ได้มีการจัดทีมการ์ดร่วมกับตำรวจประจำจุดคัดกรองชั้นในสุดชั้นกลางเป็นชุดป้องกันเหตุส่วนวงนอกก็จะมีชุดตรวจ4ทิศที่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงพหลโยธินราชเทวีและโรงพยาบาลพระมงกุฎพร้อมกันนี้ก็ได้ลงพื้นที่ตรวจตราความเรียบร้อยและดูตามจุดต่างๆที่มีการหารือร่วมกับคณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยด้วย พลตำรวจโทวัฒนายี่จีนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 ประชุมบูรณาการด้านความมั่นคงร่วมกับคณะผู้บังคับบัญชาระดับสูงของตำรวจภูธรภาค 3 กำหนดมาตรการเตรียมความพร้อมรับมือเหตุการณ์ฉุกเฉินทุกรูปแบบทั้งด้านความมั่นคงภายในและปัญหาชายแดนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างวางแผนรับมือทุกสถานการณ์ผนึกกำลังดูแลความปลอดภัยประชาชนกำชับเร่งรัดการข่าวและลงพื้นที่เชิงรุกโดยเฉพาะพื้นที่แนวชายแดนซึ่งเป็นจุดเปราะบางเพื่อป้องกันการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายและขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติในพื้นที่ภาค 3 โดยเฉพาะตามแนวชายแดนให้ใช้มาตรการเข้มข้นเน้นแนวทางป้องกันไว้ก่อน เปิ้ลนาครพร้อมด้วยภรรยาแม่จูนร่วมกับแท็คภรัณยูนำขนมจีน 50 กิโลกรัมพร้อมแกงไก่หม้อใหญ่มาเลี้ยงพี่น้องทหารที่ฐานปฏิบัติการปราสาทตาเมือนธมสร้างขวัญกำลังใจให้ดีกับทหารเป็นอย่างมากซึ่งทุกคนได้ลงมือตักขนมจีนให้ทหารด้วยตัวเองและเที่ยวชมปราสาทตาเมือนธมพร้อมกล่าวว่าคนไทยทุกคนให้กำลังใจทหารกันทั้งประเทศขอให้ทุกคนสู้ๆตอนนี้จิตใจของทุกคนสุดยอดจริงๆขณะที่กานต์จอมพลังก็ลงพื้นที่มาชมปราสาทตาเมือนธมให้กำลังใจทหารด้วยเช่นกันสร้างความตื่นเต้นให้กับน้องๆทหารรวมทั้งแฟนคลับที่เดินทางมาเที่ยวชมปราสาทตาเมือนธมด้วยอย่างไรก็ตามเมื่อวานนี้ได้เกิดปรากฏการณ์คลื่นชาวกัมพูชาทะลักเที่ยวชมปราสาทตาเมือนธมไม่ต่ำกว่า 1,000 คนซึ่งคาดว่ามีการจัดตั้งหาคนจากประเทศกัมพูชาเข้ามาเที่ยวหลังจากคณะปั่นจักรยานไทยเข้ามาทำกิจกรรมที่ปราสาทตาเมือนธมอย่างคึกคักเป็นเหตุให้กัมพูชาประท้วงนักปั่นไทย 150 คนบุกรุกและละเมิดข้อตกลง หลังจากกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดปิดจุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กและจุดผ่อนปลนการค้าบ้านมะม่วงทำให้บรรยากาศหน้าด่านชายแดนสุดเงียบเหงามีเพียงนักเรียนกัมพูชาเดินทางมารอบริเวณหน้าประตูเพื่อที่จะเข้ามาเรียนในฝั่งไทยหน้าด่านก็มีเพียงทหารนาวิกโยธินที่ 182 คอยเฝ้าบริเวณหน้าประตูด่านชายแดนช่วงเช้ายังไม่มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายอื่นมาปฏิบัติหน้าที่ขณะที่ตลาดชายแดนก็เงียบเช่นกันร้านค้าของพ่อค้าแม่ค้ากัมพูชาปิดตัวเดินทางกลับประเทศไปเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ กองกำลังบุรพาร่วมกับหลายหน่วยงานเปิดจุดผ่านแดนถาวรสะพานไทยมิตรภาพกัมพูชา บ้านคลองลึกจังหวัดสระแก้ว เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับรถพยาบาลฉุกเฉินจากโรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลอรัญญประเทศ เข้าไปรับผู้ป่วยฉุกเฉินจากฝั่งกัมพูชา ที่เกิดอาการโรคหัวใจกำเริบกระทันหัน โดยมีผู้ติดตามเดินทางมาด้วย1คน เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยได้เร่งประสานงานด้านเอกสารและกระบวนการตรวจคนเข้าเมืองอย่างเร่งด่วน เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถเข้าสู่ระบบการรักษาได้อย่างทันท่วงที สะท้อนให้เห็นถึงความมีมนุษยธรรมและความร่วมมือทางด้านมนุษยธรรมระหว่างสองประเทศ กลุ่มประชาชนผู้รักชาติจังหวัดเลย ซึ่งมีทั้งอดีตนักการเมือง สส และสจ รวมกันแสดงพลังเรียกร้อง ให้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีลาออก โดยมีผู้ร่วมฟังปราศัยกว่า 150 คน บรรยากาศก่อนที่จะเริ่มการปราศัยก็มีฝนตกลงมาอย่างหนัก แต่ผู้คนที่มาร่วมฟังต่างมุ่งมั่นฟังการปราศัยท่ามกลางสายฝนที่ตกหนักกว่า1ชั่วโมงโดยแกนนำก็ผลัดกันขึ้นเวทีสลับกับการเล่นดนตรี พร้อมตะโกนโห่ร้องขับไล่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีให้ลาออกจากตำแหน่ง
ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทยกับดิฉันเบญจมาศ อักษรวิทย์